ครัวเตยหอมสวัสดีครับ วันนี้มาตามคำขอของเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งครับ ขอเมนูไข่ดาวหมูสับเข้ามาครับ ครัวเตยหอมจัดให้เลยครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่านี่เป็นการทำครั้งที่2ครับเพราะทำครั้งแรกเมื่อวานไข่แดงหลุดออกจากไข่ขาวครับไม่น่ารับประทานเลย หลังจากที่เราเรียนรู้ความผิดพลาดจากเมื่อวานแล้วครับ วันนี้เรามาลองกันใหม่ครับ รับประกันได้เลยว่าน่าทานมากๆครับสำหรับเมนูนี้นะครับ เป็นเมนูง่ายๆครับ มีวัตถุดิบไม่มากครับ จะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ วัตถุดิบทั้งหมดมีดังนี้ครับพริกขี้หนูซอยครับ ผมซอยไว้สัก2เม็ดนะครับ ความเผ็ดแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ ชอบมากก็ใส่มากครับ ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะครับ ไม่ชอบไม่ต้องใส่เลยก็ได้ครับ วัตถุดิบต่อมาครับ ผมใช้ต้นหอม2ต้นนะครับ เราจะซอยให้เล็กๆเลยนะครับ เอาไว้สำหรับโรยหน้าครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกครับ ครัวเตยหอมนำเสนอเกี่ยวกับเมนูอาหารตามสั่งครับทำได้ขายจริงทุกเมนูนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากทำอาหารตามสั่งครับ กดติดตามครัวเตยหอมไว้ได้เลยนะครับ ครัวเตยหอมยินดีแบ่งปันครับ หลังจากที่เราเตรียมต้นหอมซอยและพริกขี้หนูซอยไว้แล้วครับ ให้เพื่อนๆสับกระเทียมไว้สัก1ช้อนโต๊ะนะครับ เอาไว้ผัดกับหมูสับของเราครับ หลังจากที่เราเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วครับ เราไปทำขั้นตอนต่อไปได้เลยครับ สำหรับวันนี้เราจะใช้ไข่ทั้งหมด3ฟองนะครับ เราจะตอกไข่ไว้รอเลย และเพื่อที่เราจะแยกไข่ขาวและไข่แดงออกจากกันครับ เป้าหมายของเราวันนี้คือไข่แดงเป็นลาวาครับ ไข่ขาวกรอบนอกครับ สำหรับวิธีการแยกไข่แดงครับ มีหลายวิธีมากๆครับ เอาที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับสำหรับขั้นตอนนี้ครับค่อนข้างใช้เวลานานนิดนึงครับ เดี๋ยวเสร็จจากขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยไปทำขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวเรียบร้อยครับ เปิดไฟตั้งกระทะได้เลยครับ เราจะผัดหมูสับของเราก่อนนะครับ ใส่กระเทียมที่เราสับไว้ลงไปผัดได้เลยครับ ผัดจนมีกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ตามด้วยหมูสับของเราครับ วันนี้ผมทานเองครับ ใส่หมูไม่มากครับสักประมาณ 20 กรัมครับ ผัดไปจนสุกครับ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรมครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยครับ แล้วผมจะเพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำนิดหน่อยครับ หลังจากที่เสร็จแล้วครับ เราก็ตักขึ้นมาพักไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เปิดไฟตั้งกระทะใหม่ครับ วันนี้เราจะใช้กระทะเหล็กนะครับ ใส่น้ำมันลงไปประมาณครึ่งกระบวยครับ แล้วก็รอให้น้ำมันของเราร้อนนิดนึงครับ แล้วค่อยใส่ไข่ขาวลงไปนะครับ หลังจากนั้นครับ ให้เพื่อนๆเทไข่ขาวลงไปได้เลยครับกะให้ไข่ขาวของเราแผ่นใหญ่นะครับ เพื่อที่เราจะใส่ไข่แดงลงไป3ฟองครับ หลังจากนั้นก็รอให้ไข่ขาวของเราเซ็ตตัวครับสักประมาณ 2-3 นาทีครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ ในระหว่างนี้เพื่อนๆสามารถงัดไข่ขาวของเราขึ้นมาได้นะครับ อย่าให้ติดกระทะครับ เดี๋ยวไข่ขาวของเราจะไหม้นะครับ
แล้วก็ใส่
หลังจากที่เราทอดไข่ขาวมาได้ประมาณ2นาทีขอบไข่ขาวของเราเริ่มสุกแล้วครับ เราก็จะใส่ไข่แดงของเราลงไปทีละฟองทีละฟอง อย่าให้ทับกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทยอยใส่หมูสับที่เราผัดไว้ลงไปบนไข่ดาวของเราเลยครับ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ หลังจากนั้นครับผมจะตักน้ำมันร้อนๆนะครับขึ้นมาราดบนไข่แดงของเราครับเพื่อให้ไข่แดงของเราเป็นลาวานะครับ ขั้นตอนต่อไปครับเราจะโรยพริกขี้หนูซอยและต้นหอมซอยที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะครับ ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ชอบมากก็ใส่มากครับ ชอบน้อยก็ใส่น้อยครับ หลังจากนั้นก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วนะครับ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนสมาชิกที่ขอมานะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ครัวเตยหอมยินดีแบ่งปันครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครัวเตยหอมด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกการรับชมครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะเข้ามาอุดหนุนนะครับ ครัวเตยหอมขอขอบพระคุณมากๆครับ
พูดมากพูดไปเรียกว่า พูดได้แต่ทำไม่ได้ ให้เขาดูว่ากูก็ทำได้อยู่เฉย